สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาจากงานเขียนของ W. Chan Kim กับ Renée Mauborgne ชื่อว่า Blue Ocean Strategy หรือกลยุทธ์น่านน้ำสีคราม ไอเดียหลักๆ ก็คือทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยไม่ต้องไปแข่งกันดุเดือดในตลาดเดิมๆ แต่ไปหาทางสร้างพื้นที่ตลาดใหม่ที่แบบ ยังไม่มีใครเข้าไปเล่นเลย
ใช่ค่ะ คือเขามองว่าขอบเขตตลาดหรือว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวนะ แต่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เลย ด้วยวิธีคิดด้วยการลงมือทำของเราเอง เป้าหมายใหญ่ ๆ เลยก็คือทำให้การแข่งขันแบบเดิมๆที่มีอยู่เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญไปเลย เหมือนกับว่าเราย้ายไปเล่นในเกมใหม่ที่เราเป็นคนตั้งกฎเองอะไรแบบนั้นค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย กลยุทธ์นี้มันคืออะไร และมีเครื่องมืออะไรที่เขาใช้กันบ้าง มีตัวอย่างไหนที่ทำให้เราเห็นภาพชัดๆ รวมถึงอาจจะมีมุมมองอื่น ๆ นะครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราไปดูกันมา ว่าเขามองแนวคิดนี้ยังไงกันบ้าง เริ่มตรงนี้ก่อนเลย ภาพเปรียบเทียบที่เขาใช้กันบ่อยมากในหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย เขาบอกว่าตลาดปัจจุบันเนี่ยเหมือน Red Oceans น่านน้ำสีแดง อารมณ์เหมือนทะเลที่แบบแข่งขันกันดุเดือดมาก สู้กันแย่งส่วนแบ่งตลาดกันจนน้ำเป็นสีแดงไปหมด
ใช่ค่ะ ส่วน Blue Oceans หรือน่านน้ำสีครามเนี่ย ก็คือตรงกันข้ามเลย มันคือพื้นที่ตลาดหรืออุตสาหกรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงค่ะ เป็นเหมือนมหาสมุทรสีฟ้าที่กว้างใหญ่ ยังไม่มีใครเข้าไปแข่งขัน ที่สำคัญเลยนะ คืออุปสงค์หรือความต้องการในตลาดแบบ Blue Ocean เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่การไปแย่งลูกค้ามาจากคู่แข่งเดิมๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือข้อแตกต่างที่ชัดๆ เลยก็คือ Red Ocean เนี่ยจะเน้นเอาชนะคู่แข่งในเกมเดิม พยายามแย่งลูกค้าที่มีอยู่แล้วทำให้บริษัทต้องแบบว่าเลือกว่าจะต่างหรือจะถูก แต่ Blue Ocean นี่คือพยายามจะหนีการแข่งขันไปเลย
ถูกต้องค่ะ
สร้างพื้นที่ที่ไม่มีใครแข่งด้วยทำให้คู่แข่งไม่ต้องไปสนใจเลย แล้วก็ไปสร้าง demand ใหม่ขึ้นมา
จุดนี้ล่ะค่ะ ที่มันนำไปสู่หัวใจสำคัญจริง ๆ ของกลยุทธ์นี้ ที่เขาเรียกว่า value innovation หรือนวัตกรรมคุณค่า อันนี้ถือเป็นแก่นเลยที่ทำให้ Blue Ocean มันต่างออกไป มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้นนิด ๆ หน่อย ๆ นะคะ แต่มันคือการฉีกกฎเดิมไปเลย ด้วยการพยายามทำให้ความแตกต่างหรือ differentiation กับต้นทุนต่ำหรือ low cost เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ซึ่งปกติในตลาด Red Ocean สองอย่างนี้มันจะสวนทางกัน ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม จริงด้วยครับ แล้วมันมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เกิด value innovation ที่ว่านี้ได้บ้างครับ ผมเห็นในข้อมูลเขาพูดถึง Four Actions Framework กรอบการทำงาน 4 ประการ เหมือนเป็นคำถามชวนคิด 4 ข้อง่าย ๆ เลยนะครับ ข้อแรกคือมีปัจจัยอะไรที่อุตสาหกรรมทำทำกันอยู่ จนเป็นเรื่องปกติ แต่จริง ๆ แล้วควร eliminate หรือกำจัดทิ้งไปได้เลย ข้อ 2 มีปัจจัยอะไรที่ควร reduce ลดลง ให้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เขาแข่งแข่งกันอยู่
ค่ะ แล้วก็อีก 2 คำถามที่เหลือนะคะ ก็คือ 3. มีปัจจัยอะไรบ้างที่ควร raise หรือเพิ่มให้มันสูงกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมเดิมๆ ที่เคยมี 4. และข้อนี้สำคัญมากเลย มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราควร create หรือสร้างขึ้นมาใหม่เลย ซึ่งในอุตสาหกรรมนี้ไม่เคยมีใครทำมาก่อน คำตอบจาก 4 ข้อนี้นะคะ พอเราเอามาใส่ในตารางที่เขาเรียกว่า ERRC Grid เนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนยังไงบ้าง เพื่อสร้างความแตกต่างที่มาพร้อมกับต้นทุนที่เหมาะสม
อ๋อ ERRC Grid เข้าใจแล้วครับ นอกจากนี้เหมือนจะมีอีกอันด้วยใช่ไหมครับ Strategy Canvas
ใช่ค่ะ Strategy Canvas อันนี้ก็เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ภาพรวม ช่วยให้เห็นว่าปัจจุบันเนี้ยในตลาดที่สนใจเขาแข่งกันเรื่องอะไร ปัจจัยไหนที่ให้ความสำคัญ แล้วเราจะหาช่องว่างตรงไหน หรือสร้างจุดยืนใหม่ที่ไม่เหมือนคนอื่นได้ยังไงบ้าง
พอมาดูตัวอย่างนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ อย่าง Cirque du Soleil นี่ถือว่าคลาสสิกมากเขาเปลี่ยนโฉมธุรกิจละครสัตว์ไปแบบสิ้นเชิงเลยนะ ด้วยการกำจัด eliminate การแสดงของสัตว์ออกไปเลย ลด reduce บทบาทของพวกตัวตลกหรือดาราละครสัตว์ดัง ๆ ลง
อืม ใช่ใช่
แต่ไปเพิ่มคุณค่าด้านอื่นแทน เช่น ศิลปะการแสดง ดนตรี การเล่าเรื่องให้มันดูดีขึ้น แล้วก็สร้าง create บรรยากาศที่มันหรูหราขึ้น เหมือนดูละครเวทีดีๆ เลย ผลก็คือเขาไม่ได้แข่งกับละครสัตว์แบบเดิมๆแล้ว แต่ไปสร้างตลาดใหม่เลย ดึงดูดผู้ชมกลุ่มผู้ใหญ่ กลุ่มลูกค้าองค์กรที่ยอมจ่ายแพงกว่าได้
อีกตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือในตลาดไวน์ที่อเมริกา ที่แข่งกันดูเดือดมาก ไวน์ยี่ห้อ Yellowtail ก็เข้ามาสร้างความแตกต่างได้ โดยลด reduce ความซับซ้อนลงเยอะเลยกำจัด eliminate พวกศัพท์เทคนิคยากๆ เกี่ยวกับไวน์ออกไป
อ๋อ ที่มันเข้าใจยากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้มันไม่น่ากลัว แล้วก็สร้าง create ประสบการณ์ที่มันสนุก เข้าใจง่าย เลือกซื้อง่าย ตอนแรกมีแค่ไวน์แดงกับไวน์ขาวให้เลือกเองนะ ง่ายมาก แล้วก็เพิ่มการสื่อสารที่มันเข้าใจง่ายๆ ณ จุดขายเลยทำให้คนที่ไม่ใช่คอไวน์จริงๆอะค่ะ แต่ปกติอาจจะดื่มเบียร์ ดื่มค็อกเทล ก็รู้สึกว่าเออ ลองไวน์นี่ก็ได้ มันดูง่ายดี เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย
มีอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ Marvel จากบริษัทที่แบบเกือบจะล้มละลายแล้วนะ พลิกกลับมาได้ด้วยการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ คือเข้าสู่วงการภาพยนตร์ แล้วก็ใช้แนวคิดคล้ายๆ ERRC นี่แหละครับ มาปรับโมเดลการสร้างหนัง ลดบางอย่าง เพิ่มบางอย่าง แล้วก็สร้างจักรวาลที่มันเชื่อมโยงกันหมด จนกลายเป็นแฟรนไชส์หนังที่ทำกำไรมหาศาล สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการไปเลย
ทีนี้พอเราฟังแต่เรื่องความสำเร็จเยอะๆ มันก็อาจจะดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จใช่ไหมคะ แต่ว่าในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ก็มีมุมมองอีกด้านหนึ่งเหมือนกันที่น่าสนใจ เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่า ตัวอย่างความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ย มันอาจจะเป็นการอธิบายย้อนหลังหรือ descriptive มากกว่า คือเหมือนเอาเรื่องที่มันสำเร็จไปแล้วมาอธิบายด้วยกรอบแนวคิดนี้ ไม่ได้หมายความว่าถ้าทำตามนี้เป๊ะๆแล้วจะสำเร็จแน่ๆ หรือ prescriptive ขนาดนั้น
ใช่เลยครับ มีคำถามเรื่องกระบวนการวิจัยเหมือนกัน เช่น บางทีอาจจะไม่ได้มีกลุ่มควบคุมมาเปรียบเทียบ หรือว่าการเลือกตัวอย่างที่เอามาเล่า อาจจะเน้นแต่เคสที่มันประสบความสำเร็จมากๆ นอกจากนี้เนี่ยก็มีคนชี้เหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วแนวคิดเรื่องการสร้างพื้นที่ตลาดใหม่ หรือการหาช่องว่างเนี่ย ก็เคยมีคนพูดถึงมาก่อนแล้วนะ ในชื่ออื่น ๆ เช่น White Space อะไรแบบนี้ครับ สรุปแล้วนะครับ โดยรวมๆเนี่ย Blue Ocean Strategy ก็นับว่าเป็นมุมมองที่กระตุ้นความคิดได้ดีมากเลย มันเหมือนกับเป็นการชวนให้เราลองเปลี่ยนโฟกัสดู จากการพยายามจะเอาชนะคู่แข่งในสงครามราคา หรือส่วนแบ่งตลาดเดิมๆที่มีอยู่ ไปสู่การมองหาแล้วก็สร้างน่านน้ำสีครามของตัวเองขึ้นมาใหม่ ผ่านสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมคุณค่า ที่ให้ทั้งความแตกต่างแล้วก็ต้นทุนที่น่าสนใจไปพร้อม ๆ กัน
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ท้าทายความคิดหรือสมมติฐานเดิมๆของเรามากๆเลยนะ เกี่ยวกับพวกกฎหรือขอบเขตที่เรายอมรับกันมานานในอุตสาหกรรมนั้นๆ ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันเป็นข้อจำกัดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้จริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่กรอบความคิดที่เราสร้างขึ้นมากันเอง แล้วก็รอวันที่จะมีใครสักคนมาทลายกำแพงนั้นออกไป
คำถามที่น่าสนใจที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดูก็คือ ในวงการหรืออุตสาหกรรมที่ท่านผู้ฟังคุ้นเคยอยู่ มีกฎหรือขอบเขตอะไรบ้าง ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติมากๆ ทุกคนยอมรับกันหมด แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่กรอบความคิดเดิมๆ ที่รอการสร้างสรรค์ใหม่ ให้กลายเป็นน่านน้ำสีครามผืนใหม่ได้บ้าง ชอบเล่มนี้ไหมครับ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้า